ที่ห้องนิทรรศการ 5 อาคารหอศิลป์แห่งชาติ เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเปิดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ และการประกวดบรรยายธรรมประจำปีพุทธศักราช 2566 ในระดับประเทศ โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน พร้อมกันนี้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ประชาชนเยาวชนและสื่อมวลชนเข้าร่วม ทั้งนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาดำเนินนโยบายในด้านวัฒนธรรม มิติศาสนา ส่งเสริมการนำธรรมะสู่ใจประชาชน มุ่งให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดี คนเก่ง คนมีความสุข จึงได้จัดให้มีการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ การประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2566 ในระดับประเทศ ระหว่างวันที่ 6-10 กรกฎาคม 2566 โดยความร่วมมือเครือข่ายทั้งภาคคณะสงฆ์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สถานศึกษาทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค เชิญชวนสถานศึกษาทั่วประเทศส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวด โดยผ่านเข้าสู่การประกวดในระดับประเทศ ประกอบด้วยการประกวดสวดมนต์หมู่จำนวน 228 ทีม รวมจำนวนนักเรียน 1,596 คน การประกวดบรรยายธรรมจำนวน 152 คน สถานศึกษาที่ชนะการประกวดจะได้รับรางวัลโล่พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังกล่าวส่งท้ายด้วยว่ากิจกรรมดังกล่าวยังถือเป็นเวทีส่งเสริมให้เยาวชนได้แสดงถึงขันติธรรม สามัคคีธรรม มีความรับผิดชอบร่วมกัน เป็นเยาวชนต้นแบบ ตลอดจนร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา โดยตนมุ่งหวังว่าเมื่อตนพ้นจากตำแหน่งก็อยากให้ผู้เข้ามาสานต่อ และยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายมิติศาสนาวัฒนธรรมสู่เยาวชน และเชื่อว่าการส่งมอบงานภายหลังจากพ้นตำแหน่งจะไม่มีรอยต่อสามารถขับเคลื่อนการทำงานได้ทันที
การที่โครงการของเรานั้นเห็นผลเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติที่เราจะต้องหากิจกรรมที่ไป ให้เกิด ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับอย่างน้อยที่สุดคือน้องๆเยาวชนที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับก็จะเป็นเยาวชนตัวอย่างก็จะเป็นเยาวชนซึ่งมีเรื่องของคุณธรรมนำจิตใจอยู่แล้วเพราะว่าการสวดมนต์ สรรเสริญพระรัตนตรัยสรภัญญะเนี่ยนะครับก็ต้องมีความเข้าใจในบทสวดมนต์อย่างลึกซึ้งอยู่แล้วนะครับไหนจะต้องมาฝึกทำนองแล้วก็มาส่งประกวดก็ถือว่าเป็นการ ผ่านการขัดเกลามาแล้วพร้อมที่จะเป็นแกนนำต่อไปในอนาคตทางด้านคุณธรรมจริยธรรมและก็การส่งเสริมพุทธศาสนาหลักๆนโยบายหลักของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ มีการสานต่ออย่างเป็นระบบอยู่แล้วนะครับทั้งในนโยบายสืบสานรักษาต่อยอดแล้วก็เรื่องของ แผนแม่บทต่างๆที่กระทรวงได้ขับเคลื่อนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น มิติทางด้านคุณธรรม นะครับมิติศาสนามิติเกี่ยวกับเรื่องของ การนำวัฒนธรรมส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับ ก็ สิ่งเหล่านี้จะเป็นนโยบายที่เป็นระบบ ซึ่งไม่ใช่นโยบายเฉพาะตัวในสมัยของผมอย่างเดียวนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำในเรื่องของการส่งมอบงานก็คือ จัดให้เป็นหมวดหมู่นะครับ แล้วก็จัดระบบงานที่ รัฐบาลใหม่สามารถมาทำต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าในโครงการในกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อน เพียงแต่ว่าเราเพิ่มจุดเน้นว่ามิติสังคมมีอยู่แล้วให้ไปเพิ่มมิติเศรษฐกิจมากขึ้น เดี๋ยวก็จะมีโครงการเปิดตัวโครงการตลาดบกตลาดน้ำนะครับ ซึ่งก็เข้าไปส่งเสริมวิถีชุมชนที่มีอยู่แล้วแหละ การยกระดับเทศกาลประเพณีนะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญที่ เราจะเน้นในเรื่องของการ สืบสานต่อนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราจะเน้นมากขึ้นคือเรื่องของงานด้านศิลปะร่วมสมัยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมมากขึ้น มีการเปิดพื้นที่แล้วก็สร้างเครือข่ายเข้ามามากขึ้นนะครับ ในส่วนการส่งมอบงาน ก็ในส่วนกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้เตรียมไว้หมดแล้ว